สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวนาฬิกา CASIO จากร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผม รุ่นที่จะมารีวิววันนี้นี่เป็น CASIO รุ่นใหม่นะครับ รุ่น AQ S แปดหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้พลังงานแสงนะครับผม มาด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่จำเป็นต้องใช้ครบ ลองดูใกล้ๆกันนะครับ รุ่นนี้มีทั้งหมดสามสีนะครับ ตัวที่เอามาโชว์ตัวแรกเนี่ยเป็นสีเขียว มีระบบเข็ม ระบบดิจิตอล ข้างล่างเนี่ย อย่างหน้าปัดตรงนี้จะบอกเดือนแล้วก็วันที่นะครับ เรากดปุ่มนี้จะเปลี่ยนเป็นเวลาได้ เก้าโมงสี่นาที ซึ่งเวลาของดิจิตอลกับเข็มจะตรงกันนะครับ มันจะติดต่อซึ่งกันและกันเอง บอกวันพุธที่ดิจิตอลที่เดินอยู่นั่นคือวินาทีนะครับ วันเดือนเวลานะครับ เราเลือกได้ ตัว High นี่คือมันเป็นนาฬิกาพลังงานแสง เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นคำว่า High แปลว่าพลังงานในระบบยังมีอยู่เต็มนะครับ ดับเบิลยู ที World Time เรากดตรงนี้เราเลือกได้ว่าเราจะดูประเทศไหนนะครับ ปุ่มล่าง ลิสบอน โปรตุเกส ลอนดอน เราเลือกได้ พอเรากดปุ๊บ มาดริด สเปน มันก็จะบอกเวลาตอนนั้นว่าที่มาดริดกี่โมงแล้ว ณ ตอนนี้นะครับผม alarm ปลุก ปลุกได้ทั้งหมด สาม สี่ ห้า ครั้งในหนึ่งวันนะครับ และรุ่นนี้สามารถสั่งให้มันดังติ๊ดๆได้ทุกชั่วโมงเวลาครบเวลานะครับ เช่น สามโมงก็ดังติ๊ดๆ สี่โมงก็ดังติ๊ดๆ หรือถ้าไม่อยากให้มันดังก็สั่งปิดได้ครับ จับเวลาถอยหลังได้ จับเวลาเดินหน้าได้ เนี่ยฮะ รีเซ็ตปุ่มนี้ครับ อันนี้หน้าหลักเขา กลางคืนเรืองแสงนะครับ มีพรายน้ำที่เข็มกับตัวเลข แล้วก็มีไฟเนี่ยไลท์ไฟกดปุ่มตรง มันจะมีไฟโผล่ขึ้นที่ตรงจอดิจิตอลเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ผมว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียวนะฮะ ราคาไม่แพงด้วย ราคาป้ายบริษัทเนี่ย สองพัน กว่าๆเอง แล้วก็ยังมีส่วนลดอีก ถ้าซื้อไว้ใช้เองหรือเป็นของฝันของฝากเนี่ย คุ้มมาก ตัวนี้บอกเลยคุ้มมาก ประกันเซ็นทรัลเหมือนเดิม สายเป็นโพลิเมอร์สีเขียว มีสามสีครับ เดี๋ยวจะเอาสีอื่นให้ดูอีกครับ เดี๋ยวดูสีอื่นกันนะครับ อันนี้ สีน้ำเงินครับ บางคนชอบสีน้ำเงินกรมท่าสวยฮะ ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างฮะ ต่างสีอย่างเดียว สายน้ำเงินหมดเลยครับ เดี๋ยวดูอีกสีนะครับ ตัวนี้สีดำครับ ดำเมื่อมเลย มีสีเหลืองประกอบนิดหน่อย สนใจยังไงแวะมาดูตัวจริงได้นะครับ ถ้าอยู่แถวในกรุงเทพแวะมาดูตัวจริงได้ที่ร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสามนะครับผม ขึ้นลิฟต์แก้วกลางห้างออกมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอร้านเลยครับ หรือมาก็ติดต่อคุณพรชัยได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ถ้าสนใจแวะมาติดต่อได้นะครับ หรือโทรมาถามได้ตลอดนะครับผม สวัสดีครับ